ไม่ต้องดราม่าคิมเบอร์ลี่ซัดภาพนี้เคลียร์ชัดปมจัดงานปาร์ตี้วันเกิด นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริเพิ่งจะจัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ไปหมาดๆ โดยงานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและนอกวงการมากันเพียบเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์ ญาญ่า เจมมา แอนทองประสม เดียนาพรีโป เนยโชติกา เป็นต้น แต่แน่นอนค่ะว่าเมื่อมีการรวมตัวกันจัดปาร์ตี้ในวันเกิดในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างนี้ แถมคนในงานยังไม่มีการสวมแมสทำให้มีเสียงติติงถึงมาตรการความปลอดภัยว่ามีการตรวจเชื้อโควิด-19 ก่อนเข้างานหรือเปล่า ทำให้สาวคิมนั้นได้โพสต์ภาพที่มีเจ้าหน้าที่มา swab จมูกของทุกคนภายในงานลงใน IG Story พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นกำกับเอาไว้ด้วยว่า ทีมตรวจก่อนเข้างานทางเรามีครบ เรียกได้ว่าสบายใจหายห่วงไปเลยล่ะค่ะงานนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ